มาสดๆร้อนๆเลยครับ ไฟโซลาร์เซลล์ไฟส่องสว่างในที่มืดตัวนี้นะครับ ปรับความสว่างในสามระดับ ซึ่งมันมีรีโมทแถมมาให้กัน เซตกับรีโมทตั้งค่ากับรีโมทง่ายมากครับ คือใครอยากใช้ให้มันเปิด 8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี่มันแถมรีโมทมาให้สองอัน ตัวนี้ใช้ง่ายมาก ปรับแสงได้สามระดับครับ เราตั้งเวลามันใช้ได้นานมากตัวนี้ ซึ่งก็อีกอย่างหนึ่งคือมันชาร์จเร็วครับเพราะแผงมันใหญ่ ตอนนี้เขาจัดโปรนะครับ ใครอยากได้ไฟส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ไม่ถึงพัน ต้องได้สองอันนี้เลยนะครับโคตรคุ้มมากซึ่งนี้มันให้มา มันมีน็อตมีได้ให้มากันนะจริงๆ เวลาใช้ก็เราสามารถเอาไปห้อยแบบนี้ได้เลยหรือนี่หรือว่ายึดน็อตไปปุ๊บน็อตมันก็แถมมาให้นะครับ นี่ โคตรคุ้มมาผมบอกเลยใครที่หาไฟส่องสว่างทางเดินไฟหลังบ้านในครัวนี่ แบบไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะครับใช้แค่แผงโซลาร์เซลล์นี่มันแถมมาให้ครบเลย โคตรคุ้มมาตะกร้านี่เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับปรับความสว่างในสามระดับโคตรคุ้มอีไว้ในหลังบ้านหน้าบ้านในครัวใช้ได้หมดในสนามเนี่ยถ้าใครแบบมีกิจกรรมในสนามกางเต็นท์แคมปิ้งบ่อยเอาไปติดไว้ได้เลยเพราะมันไม่ต้องเดินสายไฟยุ่งยากนะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่หนึ่งแถมหนึ่ง